ด่วน ประกันสังคมเยียวยาผู้ประกันตน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปรับฟังกันได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ วันนี้ช่องข่าวดี Channel นะคะ มีข่าวสารของผู้ประกันตนนะคะ เป็นข่าวดีสำหรับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า รอบนี้นะคะ ว่าประกันสังคมนั้นจะมีมาตรการมาเยียวยาอย่างไร ก่อนจะไปรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องข่าวดี Channel กันด้วยนะคะ พร้อมแล้วเราไปรับฟังกันได้เลยค่ะรองโฆษกสำนักงานประกันสังคมเปิดเผยว่าจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ในปัจจุบัน มีสถานประกอบการปิดกิจการหลายประเภทที่ได้รับผลกระทบ จะต้องปิดหรือหยุดตัวลง ทำให้ส่งผลต่อผู้ประกันตน ประกันสังคมจึงแจ้งว่ามีความพร้อมรับการให้บริการจ่ายสิทธิประโยชน์กรณีว่างงาน นางสาวรัตดาชี้แจงว่าลูกจ้างซึ่งเป็นผู้ประกันตนที่จะได้รับสิทธิ์ดังกล่าว จะต้องส่งเงินสมทบ หก เดือนใน สิบห้า เดือน ผู้ประกันตนได้ทำงานอย่างต่อเนื่อง นอกจากกักตัวหรือเฝ้าระวังการแพร่ระบาดแล้ว ทำให้ไม่ได้ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้น หรือลูกจ้างไม่ได้ทำงานเนื่องจากนายจ้างหยุดประกอบกิจการทั้งหมดหรือบางส่วนหรือราชการมีคำสั่งให้ปิดสถานที่เป็นที่ชั่วคราวเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดอันตรายจากโควิด สิบเก้า ทำให้ไม่สามารถประกอบกิจการได้ปกติ และผู้ประกันตนไม่ได้รับค่าจ้างในระหว่างนั้นมีสิทธิ์ได้รับประโยชน์ทดแทนกรณีว่างงานเนื่องจากเหตุสุดวิสัยในอัตราร้อยละ ห้าสิบ ของค่าแรงรายวันไม่เกิน เก้าสิบ วันซึ่งผู้ประกันตนต้องดำเนินการยื่นขอรับประโยชน์ทดแทน โดยกรอกแบบขอรับประโยชน์ทดแทน สปส สอง ศูนย์ หนึ่ง ทับ เจ็ด พร้อมเบอร์โทรศัพท์ที่ติดต่อได้ และแนบสำเนาสมุดบัญชีเงินฝากประเภทออมทรัพย์ของตนเอง แล้วนำให้นายจ้างรวบรวมแบบ เพื่อบันทึกข้อมูลลูกจ้าง ตามแบบ สปส สอง ศูนย์ หนึ่ง ทับ เจ็ดและหนังสือการรับรองการหยุดงาน กรณีราชการสั่งปิด กรณีกักตัว นายจ้างที่เปิดใช้ระบบใหม่จะต้องทำการลงทะเบียนเสียก่อน เมื่อนายจ้างบันทึกข้อมูลเสร็จเรียบร้อย ให้นำส่งแบบหนังสือรับรองในในระบบ e-Service ส่งมายังสำนักงานประกันสังคมเขตพื้นที่สถานประกอบการตั้งอยู่ทางไปรษณีย์ลงทะเบียนภายใน สาม วันทำการ นับแต่วันที่บันทึกข้อมูลในระบบ e-Service บน ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช รองโฆษกสำนักงานประกันสังคมกล่าวย้ำว่า ขอให้ผู้ประกันตนมั่นใจว่าสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานครเขตพื้นที่ จังหวัด และสาขา พร้อมให้บริการแก่นายจ้าง ผู้ประกันตน ในกรณีจ่ายสิทธิประโยชน์ตามสิทธิอย่างครบถ้วน ค่ะ เราก็ทราบกันแล้วนะคะว่าประกันสังคมมีมาตรการอะไรมาเยียวยาให้กับผู้ประกันตน หากผู้ประกันตนท่านใดที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ในรอบนี้ ทำให้ท่านต้องหยุดงานหรือโดนกักตัว หรือสถานประกอบการของท่านปิดตัวลง ทำให้ท่านต้องว่างงาน อย่างน้อยท่านยังอุ่นใจที่ได้รับเงินเยียวยา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าแรงรายวัน มาช่วยบรรเทาความเดือดร้อนให้กับท่านในช่วงที่ท่านต้องหยุดงาน ช่องข่าวดีชาแนลก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่า ให้การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ในรอบนี้ อย่าทวีความรุนแรงไปมากกว่านี้ และหมดไปจากประเทศไทยโดยเร็ววัน เพื่อให้ทุกท่านได้กลับมาใช้ชีวิตได้อย่างปกติสุขอีกครั้ง ช่องข่าวดีชาแนลขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้ หากคลิปนี้ท่านเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากท่านกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องข่าวดีชาแนลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ฝากกดติดตาม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ